สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโทรทัศน์ ที่นำเสนอด้วยภาษามือเต็มจอครับ ซึ่งทุกคนสามารถรับชมร่วมกันได้ ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส รายการของเราจะนำเสนอข้อมูลข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับงานพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เพื่อให้คนหูหนวกและบุคคลทั่วไป สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้อย่างเท่าเทียมกันครับสำหรับวันนี้ ผมจะแนะนำเรื่องการเดินทาง ไปยังพระบรมมหาราชวังต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ นอกจากรถรับส่งฟรีของขสมกแล้วนะครับ ยังมีรถรับส่งจากหน่วยงานอื่นๆ ให้บริการฟรีด้วยเช่นกัน เพื่อร่วมแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับตัวอย่างเช่น กองบัญชาการตำรวจนครบาล กองบังคับการตำรวจจราจร กองบัญชาการกองทัพไทย และกองทัพอากาศ มีบริการรับส่งจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปยังท้องสนามหลวง นอกจากนี้ยังมีรถตู้และรถเมล์ของจิตอาสาที่ให้บริการฟรี ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดครับวิธีการสังเกตง่ายๆว่ารถคันไหนให้บริการฟรี ให้คุณผู้ชมสังเกตป้ายที่เขียนว่าบริการฟรีหรือรับส่งฟรี เราก็สามารถไปใช้บริการได้ ปลายทางคือท้องสนามหลวงนั่นเองครับ สำหรับคุณผู้ชมที่สะดวกเดินทางด้วยเรือนะครับ ให้ลงเรือด่วนเจ้าพระยาฟรีได้ที่ท่าสาทรขึ้นที่ท่าช้าง ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา หรือลงเรือโดยสารอื่นๆจากท่าสาทรขึ้นที่ท่าปิ่นเกล้า เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ส่วนเรือข้ามฟากฟรี มีจากท่าวัดระฆังขึ้นยังท่าพระจันทร์ใต้ เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาครับ นับเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ที่พวกเราจะมีโอกาสได้เข้าไปถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เพื่อให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่น ไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือทางน้ำเราก็ต้องวางแผนให้พร้อม คุณผู้ชมท่านใดต้องการศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม สามารถดูได้ที่เว็บไซต์ของกระทรวงคมนาคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ